บริเวณด้านหน้าครับ ก่อนขึ้นไปบนวัดนะครับ วัดก็จะอยู่บนเขานะครับ ก็จะมองเห็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ถนนก็สีสันสวยงามนะครับ เป็นวัดสวยของเมืองกาญนะครับ เป็นวัด ที่มีไฮไลท์หลายจุด ด้วยกันนะครับ จุดถ่ายรูปเยอะเลย มุมถ่ายรูปนะครับ วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับ สีสันก็สะดุดตาครับถนนขึ้นมาบนวัดนะครับ เป็นวัดไทยตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นโคมไฟญี่ปุ่นสวยเลยทีเดียวครับ นี่ก็จะเป็นพระไสยาสน์นะครับ หรือพระนอนนะครับ สีทองเหลืองอร่ามแล้วก็โบสถ์นะครับ จะสวยมากครับเวลาพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ผมคงไม่ได้อยู่ดูนะครับ มาด้านหน้าก็จะมองเห็น หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ท้าววิรูปักโขนะครับ
แค่เดียวยังบ่กับเขาเดี๋ยวถามถามซื้อมาให้
องค์ใหญ่ทีเดียวครับ
เอายังบ่กับเขาเดี๋ยวถามถามซื้อเยยุมาให้ บ่ให้กินหยังบ่
บรรยากาศดีครับ
ถามไปซื้อเจยุมาให้ที่หอยแครงหรอวะ
นี่ก็จะเป็นสะพานรวยนะครับ
สิมาอยู่บ่
ไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง
สิเขามาอยู่
แต่ว่าเขาปิดซ่อมแซมนะครับ น่าเสียดาย
เออถามไปมันสิยากแต่ว่า
แล้วแต่น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วหรือบ่แล้ว
เลยไม่ได้ชมนะครับ ได้แค่มองนะครับ
อ๋อเพิ่นสิมารับอยู่เนาะ
เพิ่นสิมารับ
นี่ครับก็จะมองเห็นนะครับคำว่ารวยนะครับ เป็นสะพานนะครับ
จังว่าแม่ลืมกินยามื้อเช้านี่
สกาย
เอา
ก็
สกายวอล์ก
กินเที่ยงกินแต่ยาม่วนอันนี้นะม่วน
เหล็กตะแกรงครับ จุดนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กครับ
ป้องกัน
นี่มองเห็นสะพานรวยครับ
อ๋อลืมกินยาให้เจ้าของลืมลืมกินยา
สวยงาม
เออยา
ปิดซ่อมแซมหลายเดือนทีเดียวครับ
เรากินเขาแม่เรากินเขาแล้ว
โรงพยาบาล มันได้กินเบิ่งเหลือหมดทุกเม็ด กินแต่ยา
มองเห็นนี่ก็จะเป็นสกายวอล์กครับ
กินพร้อมมัน
นี่ครับเป็นพื้นกระจกนะครับ ก็จุดชมวิวครับ
แต่ว่ากินข้าวนั่น
หลวงปู่